เป็นการทำโทษง่ายๆแต่เดี๋ยวนะ มันต้องเป็นอุปกรณ์เสริมจะได้ช่วยในการทำโทษให้มันง่ายขึ้นครับ มีอุปกรณ์เสริมนิดนึง ในชาวพุทธในสมัยพุทธศตวรรษที่ 11 เนี่ย
มีอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
นิยมมาก
อะไรฮะ
ไหนครับคุณ
มือขวาครับ
มือขวามานิยมมาก
ไปดูดด้วยแหละ
ไม่เรียกว่าไฟดูด
เครื่องทรมาน
อย่าเรียกว่าไฟดูดเรียกว่าเครื่องทรมานจะดีกว่า นี้ เราก็จะดูเช็ค กระแสบุญว่ามากพอไหม
ไอเช็คเลยเนี่ยมีเช็คกระแสบุญด้วย
ไม่เคยด้วย
คิดอย่างนั้นอย่าไปคิดว่าช็อต
เฮ้ย มันจืด
อย่าไปคิดว่าช็อต เรียกว่าปวดแสบปวดร้อนอย่างทรมานดีกว่า
น้าอย่าสายบางนิ้วพับไม่ได้
โอเค ทีนี้เก็บกล่องมาน้องๆ
การชั่วขณะ
ไปเรียกอย่างนั้นเลยเราเรียกว่า ผู้ยำครับ นี่เลยครับผมก็แค่จะกดปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ เลือกโปรแกรมที่เหมาะกับคุณตุ้ยเขานิดนึง
โอ้ย มันมาแล้ว
ถือดอกบัว standby เลยครับ
ถือดอกบัว standby เลยครับพับเสร็จช้าเนี่ย
อุ้ยมือม่วงเลย
พับเสร็จช้าเนี่ยมันก็ ไปกัน
โอ้ เลยครับอย่าเพิ่งลองนะรู้แล้ว
พับเลยพับเลยพับเลย
โอ้ โอ้แต่ผมใช้เครื่องออกกำลังกายนี่มันจะโอ้ยนะเด็ก
โอ้ภายใน10 นาทีทำไง
ฮะโอ้ยโอ้ยนะเด็กนะเด็กรู้แล้วรู้แล้ว
สบายนะ
โอ้ยนะเด็กนะเด็ก
ทำไมอ่ะ
ไอ้ดอกนี้หนักก่อนนะเด็กนะเด็กดอกนี้หนักโอ้ยนะเด็กนะเด็ก
ผมเล่นมาเลยผมเล่นมาเลย เพิ่มไงเพิ่ม
อันนี้เพิ่มอันนี้เพิ่มอันนี้
โอ้
ไอ้อ๊อฟเบาเดี๋ยวตายไม่เดี๋ยว
หนักไปเหรอหนักไป
เพิ่มตามอำเภอใจ
โอ้ย
นี่
เสร็จไหมเนี่ยมันเสร็จยังเนี่ย
กดปุ่มนี้จะช่วยเบาขึ้น
โอเค
อ๋อ พี่ผมไม่ได้เมอร์รี่คิงนะได้มีสิ่งให้เลือกสรรโอ้ย
เอาตอนนี้เสร็จรอบนอกไปแล้วใกล้แล้วนี่อันนี้จะช่วยให้มันเบาลง
โอ้โห
สบาย
กดคาเลยนะ
ไอ้บ้ากดคาตายพอดี
เสร็จแล้วเสร็จ
ไหนเราขอดูหน่อย
ฮะ
เนี่ย
โอ้ พี่คุยกันก่อนดิ
สวยไหมเนี่ย
โอ้ยไม่สวยไม่สวย
เพราะว่างานยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่
สวยเนียน
ของเก็บ
เนียนครับเนียนโอ้ย โอ้ยมันหนักจริงหรอ
ถามแฟนคลับดิว่าใช้ได้หรือยัง
โอ้ย
สวยยังครับ
ใช้ได้ยังพี่ใช้ได้ยัง
สวยสวย
ข้างนี้ด้วย
โอเคเอาปรบมือให้กับตุ้ยด้วย
ไม่ผมว่าอย่างนี้เรียกว่าอำ
เดี๋ยวนะ ดูครับ ดูนิ้วงอเองอะ
ก่อนที่ผมจะปิดเครื่องเนี่ยผมจะให้คุณตะโกน
ครับ
เพราะผมจะยืมแฟนไทยแล้ว1 2 3
ผมจะไม่ยืมเงินใครแล้วครั
เฮ้ยทำไมนิ้วมันไปเองอะ
แสดงว่าอยากลอง แสดงว่าอยากลอง
ไม่
โอ้ยเฮียครับ
พี่ ผมกลัวไฟช็อต
ไม่รู้มึงระวังตัวเองแล้วกันเกมต่อไปเนี่ย
ผมว่า คราวนี้น่าจะควรจะลองเป็นความรู้นิดนึง
ไม่กล้าจับอะไรแล้วเนี่ย โอเคครับ
เฮียแม่งถูกด้วย เอาไปบล็อกขอบตุ้ย
ดอกบัวมา
ธรรมดา
แต่พอมันนวดไปนวดมาแล้วมันมันว่ะ
มันเป็นเครื่องแบบลดหน้าท้องใช่ป่ะ
กล้ามเนื้อช่วย
ใช่ป่ะ
นะแต่พอมันนวดไปนวดมามันมันนะ
เฮ้ยไม่เมื่อกี้เอาเร่งให้สุดเลยพี่
ไม่ใช่อันนี้มันคือเครื่องอะไรเหรอพี่
เขาบอกมันอ่ะอยากลองสุดปะล่ะ
ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
ไม่เอาไม่เอา
จริงไม่สุด
ไม่เอาผ้ารัดไงไม่ไหวก็ออกได้ไง ลองดูลองดู
โอ้บ้ามันไม่เป็นอะไรไม่ตายหาแล้ว
ตรง
แต่นิ้วแม่งเป็นอย่างนี้เลยเมื่อกี้
ลองดูจะได้มีความรู้ไว้หน่อย
เกือบสุดเหรอ
มา
ยัง
แม่งถ้าสุดไม่เป็นไงวะ
ต้องเลือกหมด
เอาหมดนวดเท้าด้วยนี่
แป๊บนึงนะยังนะ เกิดอยากลองขึ้นมา อันนี้เป็นเด็กอยากรู้
เห็นป่ะ เฮ้ยไอ้ซานิแบมือดิแบมือแบมือแบมือ แล้วไม่ใช่
เอาแบมือให้กล้อง
แบมือแบมือ
อยากรู้อยากลอง เอาแบบนี้บ้างอันนี้เอาแบบนี้บ้าง
ต้องอย่างนี้พี่
เฮ้ยเบาเดี๋ยวมันตาย
ต้องกดเท้าไว้แล้วปิด
มือเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตาย
แล้วมันถึงตาย
ยาก
ยกเสามาด้วยเสา
อ่า
เป็นสัมภาษณ์